พร้อมนะ
พร้อมแล้วครับโชเฟอร์
ไปไปกันเลยตรงกันตรงกันรอเลี้ยวขวาอ่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขวาพี่
อ๋อ
ขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอย
แป๊บนึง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 
ถอยถอยถอย
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวปิด
กูจะไม่ได้กูจะไม่ได้
เลี้ยวตัด ช่วยด้วย
เฮ้ยกูจะไม่ได้กูจะไม่ได้
โอ้ยสัตว์
โอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
พอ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  ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
เฮ้ยหยุด
เบรก
กูไม่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ยกูโดนรถเหยียบโดนรถเหยียบ
ไอ้กู
เฮ้ย
เฮ้ย
หยุดก่อน
หยุดหยุด
หยุดหยุดหยุด
ตาหยุดหยุด
ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
หยุดพี่หยุดโอ้ยเหี้ยน้ำตาไหลเลยสัตว์เลยใครเครียดอ่าสวัสดีนะคนนะกราบแนบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลือกเลือกแต่งเองหรือว่าเลือกเป็นเซตเป็น
แทมลองน้ำทางแล้วก็เยาวนะครับพี่ดีที่ผมสวัสดีตอนนี้ด้วย
ใช่อ่า
เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะบอกแล้ววันนี้มันศุกร์ Human Fall ไงวันนี้ลองกล้องกันด้วยเป็นไงกล้องโอเคไหมแบบนนท์วันนี้ดินนท์ เป็นไงไอ้นนท์หล่อไหม <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่สนุกสนานแล้วก็คลายเครียดกันอย่างแน่นอน
แต่งเสร็จแล้วแล้วก็
พี่โยชิแล้วพี่โยชิกูไปทำอะไรในในถังขยะวะนะ
นอนรออยู่
อันนี้คือพี่โยชิใช่ไหมสบายสบายนะพี่เราต้องเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยผมพาพี่ไปเจอผีมาเยอะเลยอ๋อนี่ไงมันมันมีนี่ให้ดูด้วยเหรอแอนิเมชันนะ
แนะนำแนะน
โอเคพี่ไปกันเลยเราซ้อมกันก่อน อ๋อเอามือของ
ำเนี่ยมันจะบอกเมาส์
เลย
คุณปลด
ไปเลย
ให้กด
ปุ่มซะอ่ะถ้าเราเกาะเราเกาะยังไงวะ
เกาะ
ก็กดค้าง
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโดนโดน
กด กดคลิกซ้ายค้างไม่ใช่ไม่ใช่พี่โยชินะ
ซ้อมอุ้มก่อน
ซ้อมซ้อมไงซ้อมเวียง
โอ้โหสองอุ้มด้วยนะ
เราไปกันแล้วเหรอ คือเราให้มันเข้าไปตรงน้ำพุเหรอพี่โยชิพี่ทำเฮียอะไรเนี่ยพี่พี่ ตกใจหมดไอ้เฮีย
อ๋อเดินไปข้างหน้าต้องเอ้ยง่าย
ไอพี่ทำไมมันโล่งแต่ว่าไม่ได้ลงไปเหรอ
ง่ายอยู่
อ๋อไม่ลงไปไอ้เฮียต้องตะลุยด่านกันแหละใครเครียดมาแล้วด่านที่หนึ่งโอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ย
อันนี้คือด่านคือด่านเลยใช่ไหมเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแขน
ต้องฝึกอยู่แหละว่า
หรอ
หักแขนหักแขนหัก
ต้องทำ แขนหัก
อ๋อเฮียอะไรวะน่ะเฮ้ย
แขนหักช่วยด้วยอ๋อ
<laughs>
หมอ
อย่างเงี้ย
ให้มันจะอุ้มได้
แล้วผมจะเวียงพี่ยังไงวะ
แล้วก็ไหนขึ้นอ่ะเอา
กระโดด
ลากเมาส์ขึ้นมันก็จะ
นี่ยูโด
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้าเฮียเอ้าเฮ้ย
ทุ่มทุ่มทุ่ม
เอ้าขึ้นไงวะเนี่ย
นี่ทำอย่างนี้
ไหน
ชูมือขึ้นสองมือ แล้วก็แตะ
ชูมือขึ้น อ๋อ
ใช่
เฮียต้องชู
ชูมือขึ้นยอม
แล้วก็ลาก
มือขึ้นด้วย
แพ้
เมาส์ลงอย่างนี้
อ๋ออย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เออเย้
แต่กูต้องชูมืออย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยเออ
เอ้าใครเป็นเฮียอะไรวะ อยู่ไหนพี่
นี่ไงอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ย
เฮ้ยไหน
ดูไหนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
อยู่วะ
ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
ยังบอกนี้อยู่เลยนะ
มึงอยู่นี่ มึงอยู่นี่ไอ้เหี้ย โอ้ใครเครียดอ๋อ โอ้ยก็ไม่ยากนี่ว่า
ไม่จบสองคนนั้นยังไม่
พี่อ๋อเหี้ยอืมไม่ต้องเล่นแล้วเกมเหี้ย
<laughs>
เดาจังใดก็บ่หลุดเดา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 โอ้มันเลยจะผ่านวะเนี่ยด่านแรกพี่พี่ชูมือก่อนแล้วก็กระโดดเอาเหี้ยเราขึ้นไปได้ไงวะ
เออ
เออชูมือขึ้นก่อนชูมือขึ้นก่อน
พี่เก่งว่ะ
เออแล้วกระโดดเอ้ยอย่าเพิ่งแปะอย่าเพิ่งแปะ
เฮ้ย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 เฮียคุย กูต้องเริ่มใหม่เหรอใครเครียดแล้วกูยังไม่อยู่ข้างบนเลย
ต้องขึ้นใหม่ เดี๋ยว
ไอ้รอรอรอก่อนปิ๊ง
ได้ได้
เฮ้ยแม่งนี่เป็นครั้งแรกในบีโอจีแม่งใช้คำว่ารอกับกูเหรอวะเนี่ย โอเคกูรับไม่ได้ว่ะตัวกูเอวดีมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โยชิมามากับรถไฟมากับรถไฟ
มาให้ไปรถไฟเหรอ
ไอเราจะไปฝั่งนู้นไงมันกระโดดไม่
มัน
เออ
ไม่
อ๋
ว่ะมันต้องไปฝั่งนู้นนี่ว่ะ
ไม่ได้
อ
อ้าวแล้วเราจะเลื่อนรถไฟไง
นี่ไงกำลังเลื่อนให้อยู่เนี่ยแล้วใครฝืนอยู่เนี่ย
นั่นน่ะสิ
ใจฝืน
กูจะช่วยอะเนี่ย
มันคนละทาง
เฮ้ยมีเชือกด้วยว่าจาน
ไอ้เหี้ยว่าว่า
ไอเกาะเกาะไม้หรือว่าเกาะตัวปิ๊งก็ได้มาเดี๋ยวพาโย
อันนี้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
พา
ฮะ
พี่ขอ เอาอย่าง
อ่ะ
จะเหวี่ยงแล้ว
หนึ่ง
ไป
นะ
ไป
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยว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 
โอ้
มันต้องรอสักพักนึง
เหรอต้องรอก่อนเหรอเสีย
ไม่ยอมตายหรอก โอ้โหเยี่ยรถไฟ
โปรดอย่าปล่อยมือฉันกูจะขึ้น
เหวี่ยงก่อนไงถึงได้รอ
กูจะขึ้น
เดี๋ยวตรงนั้นก่อน
เหวี่ยงก่อนไง
โอ้ยเสียลงมา เสียเสียลงไม่หล่นไม่เอา ไม่เอา กูไม่ขึ้นไปรถไฟแล้ว พอแล้วอ้า
สอง ไป
ตายดีกว่า
ไป
ไอสัตว์เริ่มใหม่เถอะใครเครียดใครเครียดพี่ชิมไปไหนมึงรีบเหรอเกมนี้ดูมึงเก่งนะเนี่ยแบบมึงดูเก่งจังวะดูเอ็กเอ็กนะเกมนี้ผมไม่ชอบพี่หรอวะพี่เกมนี้พี่เอ็กเกินอะ
ได้ไหมได้ไหม
จานผมเป็น Assassin's Creed
โอเค
อ้าวอยู่ข้างหลังหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาดิ
เฮ้ยเหี้ยทำไมมันดึงไม่ได้วะ
วิ่งไปก่อนก็ได้
ได้ดี
เก่งเหรอเก่งเหรอ
ได้ดี
ฮึบ
เก่งเหรอ
อุ้ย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 
ก็มาดิเก่งเหรอ
ได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยกร้อยอ่ะ
ฮะมึงเก่งเหรออย่า
รถไฟ
อย่า
รถ
อย่า เอ้ย อะไรกูขึ้นไปอยู่บนแทนวะเอาเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยเอ้ยเปิดไฟเฮียเปิดประตูพูดผิดกู
เปิดไฟอะไรวะ
เปิดประตูใครเครียด
กำลังมากำลังมา
เอาเสียล่ะเอ้า
อ้าวไอ้เฮียเอาไปไหนแล้ววะ
โอ้โห
อ๋อนี่คือผ่านด่านแล้วนี่คือด่านด่านแรกเหรอ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ใช่ใช่
ไอสัตว์ด่านแรกครึ่งชั่วโมง มันเอาไม้ออก
กำแพงแม่งเลยเออ
เฮ้ย
เอากระแพงได้ด้วยเหรอวะพี่ชี้พี่ระวังหัวพี่
ยืนมอง
เป็นไม่ได้อ่ะ
เอา
เอา
มึงทำเหี้ยพี่ดู
บอร์ดไป
เอาเอาเอาออกเอาออก
<laughs>
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ต้องมาทางปิ๊งอ่ะต้องมาทางปิ๊ง
ช่วยด้วย
ไหนพี่อยู่ไหน
ติดอยู่นี่
ไหน
ดึงหน่อย
โหโดดไปทางนั้นเลยเหรอ
เสียโกกระโดดเลยเสียเดินวิ่งวิ่งมาแล้วโกกระโดดเลยเดี๋ยวดึงให้พี่มึงเล่นอะไรกันนะมึงทำอะไรกันวะอื้ออื้ออื้อ
เดี๋ยวรอ หักคอ
ปล่อยมือดิปล่อย
ช่วยได้แล้ว
หักคอ
มือดิปล่อยมือดิพี่พี่ปล่อยมือก่อนนะอ่า
อ่
เนี่ยนะมาแล้วเอ
ยังไม่ได้ละ
า
อ
ลงโคตรแรงเลย
ลงอึกอ่จะตายเลยลงมาเงี้ยเป็นคนธรรมดาแม่งตายไปแล้ว
ดังอุกอะ
ต้องดึงหัว เอ้า ตายไปแตกเหรอพี่ชื่อชื่อกระโดดไปอ๋อไม้ขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็กดสวิตช์ ต้องขึ้นไปนี่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลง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 
เอาเอา เอา พี่ทำเหี้ยเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย
มามา
ไหน
ได้เปล่าได้เปล่า
เออวะ เหี้ยการะยะเหี้ยอะไรโง่ โอ้
มันไม่มีทางอื่น
ไอ้ปิงเก่งเลยในเกมไอ้เกมพี่บอก
แล้วเหรอ
อันนี้มันเป็นทางออก
เฮ้ยกูลงไปเอ้าเฮียแล้วอ๋อไอ้สัตว์
อ้าวผ่าน
ผ่านไปเลย
โอ้กูตกใจหมดไอ้เฮียกูเหวี่ยงแรงเกิน
ข้างหลังดีกว่า
อ่า
เฮียมัน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
หนุนแล้ว
ยากจังวะโอเค
ทีละหน่อยเอออีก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 
หมุน
อ้าวทิ้งลงไปข้างล่างเหรอ
ไปไหนต่อวะ เฮ้ยมี save แล้วมี save แล้วลองเปิดประตูดิพี่เป็นไร
ใช่ ใครรถเข็น
รถเข็นอีกแล้วมีเขื่อนด้วยตรงเนี้ยเหี้ยถ้าล่องเรือพายผัดกันพายคนละทีนี่ตายห่าเลยเรืออับปางแน่
เฮ้ยนี่ไงเราเอาชิดกันเอ
นี่ไงแล้วก็ขึ้นข้างบน
ออย่างงี้ง่ายอย่างงี้ง่ายกว่าเอ อเนี่ยพี่โยชิที่ไม่ได้ปิ๊งนี่มึงไม่ผ่านหรอกด่านเนี้ยไปพี่
แล้วเหรอ
เออ
โอเคเฮ้ย
โอ๊ย กระโดดขนาดนั้น
เฮ้ยมันขึ้นไปได้ไงวะ
ปล่อยปล่อยมือปล่อยมือเสียปล่อยมือเออ
ได้ได้ได้แล้ว
อ๋อหมดแรง
ไอ้มึงมึงจะใส่อารมณ์ทำไมวะตกใจเลยเหี้ยขึ้นอ่ะกูชูนิ้วก่อน
เออขึ้นมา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 
มึงลบลบไปเอาอะไรอีกนิดเดียวสี่
ดึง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 
เออดึงดึง
ปล่อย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 มือปล่อยมือปล่อยมือ
ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
อ่า
โอเค
โอ้ยเหี้ยแม่ง ฮะ
โอ้โห
วิ่งมัน
เหี้ยวะเนี่ย
นะว่า
ไอ้สัตว์ซี
โหนเหรอโอ้โห
ไอ้สัตว์
อ้าวไปกูก่อได้วะ
เฮ้ยโดนโดนได้
เยอะ
เย้ยสองคนไอ้สัตว์ โอ้กูนึกภาพแม่งแบบโคตรเหี้ยกว่ามึงจะผ่านมาได้ชั่วโมงหนึ่งไม่ชั่วโมงอ่ะลองเดินไปดิลองเดินครับดิไม่ใช่เราอะลองลอง
อันนี้นะผ่านเลยได้ปะมันน่าจะผ่านเลยไปแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป ทางออก
โดนเสียบ
นี่ไง
เอ้าเฮ้ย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  อ้าวไอ้สัตว์ให้หล่นลงไปข้างล่างเหรอข่วย
ผ่านผ่านผ่าน
เหี้ยถ้าล่องเรือพายผัดกันพายคนละทีนี่ตายห่าเลยเรืออับปางแน่
อ๋อไอ้สัตว์
นี่ไงเรือของแท้
พายเรือ
แม่ว่าแล้วเฮ้ยมันมีเรือลมด้วยนะ
อันนี้อะไรของจริงเลยพายเรือเนี่ยใครเครียดอันนี้พายนะอ้าวเฮียไปนู่นนี่แก
แล้วยังไงต่อ
ต้องมีจังหวะการนับอะ
นนนนต้องพายนนต้องพาย
ไอ้ปิงเลี้ยวไปรับดิไอ้เฮียไข่มันลอยอยู่ข้างบนนู่นน่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสตาร์ทนะอย่าเพิ่งนะ
เฮ้ยน้ำเข้าเรือ
โอเคเฮ้ยมีเสียงอันนี้ไป
เอาเลยเสีย เอาเลยเสีย
เสีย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 
เสียเลี้ยวขวาหน่อยเลี้ยวขวาหน่อยเอ้ยเป็นนี่หว่าโอ้สบายแล้วรอดแล้วรอดแล้วโอเคเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายซ้าย ซ้ายอีกเสียซ้ายอีก
โยกซ้ายสุดแล้วอะ
เนี่ยเอาเฮีย คุย ไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยน้ำตกวะน่ะข้างหน้า
น้ำตกเหรอ
ตกตกเสียตก
โอเคดิบดิบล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 บได้อุ้ยชิวเฉียดชิวเฉียดชิวเฉียด
ข้างหน้าเป็นไทย
เฮียแม่งอ้าวเฮียอะไรวะเนี่ยไอ้สัสเฮ้ยหัวติด
วนไปแป๊บแป๊บ
ติดหัว กูติดหัว หนูติดหัว
ลองลองลองเอามือลองเอามือขึ้นแล้วก็
โอ้โห
เนี่ยโอเคเสียลองดึงลองดึงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียเสียปล่อยก่อนเสียปล่อยก่อน
เอา
เอาแล้วมึงดึงกล้องทำไมแล้ว
ลากลังทิ้งก่อนนะ
เฮ้ยไม่ได้แล้วเว้ยจะได้แล้วอีกนิดเดียวเฮ้ยขยันตูนกูหน่อยดิขยัน
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เร็ว ขยันตูนกูหน่อย
เอา
อ๋อ
ดันแล้วดัน
เหี้ย
ได้เดี๋ยวอีกนิดเดียว
นิดเดียวเหี้ยเลย
เออนั่นน่ะน่ะดันขึ้นดันขึ้น
เนี่ยดันหน่อย
เออ
เอ อเร็ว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 ดันตูดกู
แป๊บนึงแป๊บนึง
เร็ว ดึงกูมาดึงกูลงไปดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออโอ้โหไอ้เหี้ยคุย
อ๋อมันต้องเป็นคน อะไรวะอ้าวผ่าน
อ้าว ใครเครียดเออไอ้เหี้ยโอ้ย
โอ้ยรถคันเบลเลอร์เลยสัตว์
อะไรวะเนี่ย
คนขับรถ
เหี้ยขับอย่างยากอะ
ถอยเถอะจริงๆ
เออถอยดีกว่าเหี้ยถอยดีกว่า โอ้โหเสียงแม่งคือรถสิบล้อเลยไอ้เหี้ยเลย
วีเก่งว่ะเหนื่อยจังวะ
ทรมานวะรถส้นตีนรถเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่มีเบาะแล้วแม่งต้องเดินหมุนพวงมาลัยกูนึกว่าเรือ
ฐานนี่ต้องแบกเองด้วยเหรอเหี้ย
แบกขึ้นไปไงมันมีสายพานอยู่นั่นน่ะ
ก็แบกมาเอาใส่พานนี่ไงพอมานะ
พร้อมแล้วครับโชเฟอร์
ไปไปกันเลยตรงกันตรงกันรอเลี้ยวขวาอ่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขวาพี่
อ๋อ
ขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยถอย
แป๊บนึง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 
ถอยถอยถอย
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวไอ้
กูจะไม่ได้กูจะไม่ได้
เลี้ยวตัด ช่วยด้วย
เฮ้ยกูจะไม่ได้กูจะไม่ได้
โอ้โหสัตว์
โอ้ยไหวแล้วไอ้สัตว์
พอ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  พอปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
ไอ้คน
เบรก
เฮ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ยกูโดนรถเหยียบโดนรถเหยียบ
ไอ้กู
เฮ้ย
ไอ้
หยุดก่อน
หยุดหยุด
หยุดหยุดหยุด
ตาหยุดหยุด
ครึ่งเดียวครึ่งเดียว
หยุดพี่หยุดโอ้ยเหี้ยน้ำตาไหลเลยสัตว์เลย
รถรถไหล รถไหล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 แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยรถไหลอีก
หักหักพวงมาลัยหักพวงมาลัย
โอ้ยเหี้ยมาตองไอ้สัตว์เลย
ด้วย
เว้ย
มาแล้ว
เออ
อย่า โลเพ
เราไม่ได้
มาพร้อมแล้ว
เลี้ยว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 โคตรวุ่นวายเลยไอ้เหี้ย
ตรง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 
โอ้เด็กส่งของไอ้สัตว์ปลดล็อก
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ไอ้เหี้ยเด็กส่งของสำเร็จแล้วเขาว่า เด็กส่งของ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
ไปละ อ้าวไอ้สัตว์ไม่ให้กูโดดลงไป
ไปแล้วเหรอ
จบ
นั่นแหละผ่านแล้ว
อ้าว เออนั่นแหละ
เออ
ยังเนี่ย
พี่อยู่ยี่ว่าบินได้
โอ้มีอีกตั้งหลายด้าน
เออ
เลย
พี่ไหวปะ
ไม่ไหวแล้ว
กูจะอ้วกแล้วว่ะกูมึนเนี่ยกูเมาเลยมันโคงเคงไปโคงเคงมาไอ้ด่านเมื่อกี้เนี่ยป่ะพี่พักก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ด่านนี้เดี๋ยวมาต่อด่านนี้พักผ่อนแล้วกันวันนี้
โอเค
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยสี่ชั่วโมงกูจะอ้วกเลยมึนชิบหายเลย
แต่ไปได้หลายด่านอยู่
ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย
ไป
เหี้ยกันกูไม่ไหวไอ้เหี้ยมึนหัวใช่ไหม เอออ้วกแตก
今一人一人の胸の中目を覚ませて Time to go 強くあるためにまた守ることと戦うこと。